อานนท์บ่เพลงพอบ่
อืม
เพลงหอมแก้มนะไหมเพลงอ่ะ
เอ้ไหน
เอ้ยข้างนี้ได้ค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มาดิ
ข้างนี้ได้ค่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่
เออจะดังตุ้ดๆเลย
โอ้ยนะ
ว่าดิสิได้เปิดเพลง
ได้ยินเสียงแว่วแวว
คือว่าบ่กับไปคือว่าบ่กับไป
ถ้าเป็นว่าพอไปละ
เสียงแว่วแววไปเด้เนี่ย
คือบ่เบิ่งเพิ่น
เสียงแว่วแววไปเด้ดี
อื
เอ
มไหน้
ย
อืม
โดยสบายดีป้าลุงเด้
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนไหม
อเนาะสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ยื
อ มกินกับปู
อันนนหน่อยมาแต่นา
อืมกินกับปูปู
จะบูได้
กินกับปูลายอืมกินกับปูลายห่าบ่ลูก เออ
ห้าโตบ่
อ่ะดู
อ่าเก่งเลยไปนอนนาปะแม่ปะพ่อ
อืมนอนนาสองคืน
สองคืน
สบายดีปะดุ้งกันดุ
สบายดีอยู่เนาะ
สบายดีปะดุ้งสบายดีปะดุ้ง
โดย
เออพ้นบ่ออกว่านี่
อันนนได้สะอันนนได้ลูก ใช่ลูกลืมได้ปะจ๊ะเบิ่งฮะอย่าเผาไปลูก
อ้าวมันหัวบ่ทางนี้ คนพระมานี่บ่
มึงในตีนนั่นตีนน้อยจะเปื้อนนะลูกยับไปอีกยับไปอีกอ่าบ่ให้ตีนเปื้อน ผูไปล้างน้ำพอตู้ก่อนไป ล้างน้ำพอตู้ก่อน
น้องตีนะบ่ได้มีหยัง
มันมีบ่
บ่เราพูดเกือบโบกแล้ว
สิเข้าไปใช้นะลูก
คือเกือบพอป้า
สบายดีป้าลุงนะลูก
สวัสดีบาดู
โดย
แม่ยังมาบ้านไม่หนีได้แม่
เข้ามาในเฮือนนะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ
เอ้ยมาหาเบิ่งขนมนะเอ้าเอ้าเอ้าระวังล้มได้ลูก
ตีนจะว่าบ่
อืมพี่น้องเอ้ยเข้ามาในก็อยากมืดๆเลยเนาะ เบิ่งอยู่มันมีอยู่บ่พอได้ซื้อมาอยู่บ่คืนนี่พอ อ้าวเบิ่งยังลูก
อืม
มันสิมีหยังอยู่หลังตู้ โอ
อ๋อนี่เล้ย
ยฮันเด
อื
อยากได้ขนม
มนี่ที่นี่ก็มีเหรอ
นี่
นี่แมวน้อยเห็นบ่
แมวน้อย
แมวน้อยไอ้นี่นะ
แมวหน่อยอยาก
<laughs>
อืม
แมวหน่อย
พ่อก็อยากดมอย่างเดียวจักลูกให้ลมหรือบ่
อืม นี่มียังนี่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 
<laughs> หยังวะพอซื้อหยังมาไว้ให้วะ
โอ้
ปีโป้เอาออกมาเทื่อละหน่อยลูก
เออ
ไปแกะแล้วพ่อมาจักวะพ่อขโมยกิน
โอเค โอ้ยกินก่อนลูกไปเลย
พ่อขโมยกินของโน้นแล
อืม้ของแกได้เนี่ยขอกินอันนึง
ว
มีปูไง
ไปเอาสู่ตู้เต้นกินน้ำดุ พี่โป้ได้บ่ได้เอาออกไปให้ตู้กินน้ำบ่ มากับมาซอกตู้เย็นมาหาเบิ่งขนมพี่น้องเอ้ย
ป้าใช้จากของแม่ดิ
<laughs> ประตูมามาปัดอันน้ำอยู่นี่พี่น้องเอ้ยฝนสาดเมื่อคืนนี่
เออปั่นตู้น้ำโอ้
ลมพัด
ยปั่นตู้น้ำ
อืม
ก็ดีแท้บ่
เอาของประตูได้สรุป
อืมมึงในโต๊ะคน สบายดีป้าลุงอานนท์สบายดี
โดย
เนาะสบายดีพ่อแม่ป้าลุงเนาะ
นะลูก
โดย
ว่ามาฮอดก็เห็นมันแย่ฝ่าตีนก็เลยอยากปัดหน้อยหนึงทางนี้ก็
พ่อ
ที่ดินใช้ลานฮุบเล่นดินเนาะมันนี่
ลมพัดพ่อมเมื่อวานนี่
เอ้ลมพัดดิว่ามันยังดูกันนี่
ลมพัดเข้ามาเมื่อวาน
โอ้ยมันแม่นขนมบ่นี่มันแม่นหยังอันนี้
ขนมขนม
เอ
<laughs> ขนมผลไม้บ่ลูก
อขนมคือลึกแท้เนาะ อืม
แน่ตีนเพิ่นบ่อยากให้ตีนเปื้อนน่ะสลาดหาใส่เกิบหมู่ <laughs> เกิบเจ้าของอยู่ไสลูก
เกิบเจ้าบ่ได้เอามาบ่เกิบมัน
มันตรวจออก
เกิบธรรมดานะลูกเกิบแปะนะบ่ได้เอามาบ่
มันจัดเอา ใช่ว่าอยู่เพื่อนกับคู่หนึง
อืม
ไม่ดินนี่นะ
ป้าไปนะ
คือบ่เห็น
ไม่ได้เอามาแต่เพื่อนติงดีจ้ะ
ไม่ดินนี่
ครูดำนะ
ไปขี้ดิน
อือ
บ่ได้เห็นได้
อ่ะ
มื้อนี้อนุนน้อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าวบ่มาสิแล้ว
เออ
เอ้ย
พ่อเจ้า
แต่ยังมันมืดว่า
โธ่
อยู่มือ ฮะ ก็ดังๆอยู่ประตูนี้
เออ
ยัง ไม่ยังวะก้าวกับปูโค้งด้วยวะเออว่าปูโค้งบ่วะเอออยากก็แกล้งเอออยากลืมบ้าน
เห็นบอกเพิ่นลืมเลย
พอตัวอะไรกินข้าวกินขี้ไป
กินข้าวกันยังเช้านี่ลูกหึ
บอกแม่ไม่รู้
บอกแม่ได้ไหมลูกอะ
กินข้าวกันยัง ลืมแล้วจักบอกว่ากินข้าวกับหยังบ่
บอกแม่แม่เจ้าได้กินข้าวกับหยังลูก แม่ตู้เฮ็ดหยังลูก
เจ้าจะป่า
ปลายังอะนะ
ข้าวกับปลา
แม่นบ่
แม่อยู่
แม่นอยู่ <laughs> แม่คือได้ยินแว่วๆว่ากินกับก้างอองกระปูซะ
เออ
บ่
นี่ขนมไผ่นี่
แม่นบ่อองกระปู
ฮะของนุ่นบ่นี่ นี่ของนุ่นบ่นี่
มานี่เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดสิ
นี่
มาวานนี่ก็มาตั้งหัวบัว
ที่ปันตันกับไผ่
เออตั้งอันนี้
แม่นมาตั้งหัวบัว
ใหญ่โพดเนาะใหญ่อยู่
แล้วก็แบบนี้แหละ
บ่เพิ่นยังสิแต่งใส่กันได้
เออ
ฮะ
บ่ได้แม่นว่าตั้งโคโลไว้นั่นได้
เออ
มันยังบ่แล้ว <laughs> เพิ่นยังสิมาแต่งเสาแต่งหยังให้เข้ากับหัวบัวได้เพิ่นตั้งชื่อใหญ่แบบนั้นแหละให้มันดื่นเสาเด้
อืม อืม อืมแม่นแล้ว
แง่ตีนเนาะอนนท์ค่ะมีหินทราย
บ่ได้มีดินทรายนี่
อื
เพราะว่าแต่ตั้งแต่เช้ามานี่เรายังบ่ทันได้กวดเด้
ม แซ่บเนาะ
มื้อวานนี่ลมกิ้วเลยวานนี่ค่ะ
อ๋อพ่อจึงอยากมาบ้านเนาะได้กินนมเนาะ
โดนแบ่งขนมกับประตูพี่น้องเอ้ย
อื ม
น่ะเอ๊ะจะเบนู่นน่ะ
เออ จักแล้วกะเพนนอยู่ไส นนกินกะเพเด้
ปลาคอตัวเดียวมันก็แกกินเฉยนะนนท์ชาติว่าได้กี่แก
มีได้ปลาคอบ่
ทำแขนนุ่นนะ
โอ้ปลาคอบืนน้ำบ่
พอเลี้ยงลูก มันเลี้ยงลูกเลยเลยจอบซับมาคืนนี่
กำเรนู่นเน่าเน่า
โอ้เด้อ
<laughs> เจ้าได้กินมาขิ้งมันบ่
เนี่ยกินมันกินมัน
อืมอันผ่านแกงกันเด้
มาคิงนี่ โอ้
มันห้องมาขิ้ง
มาคิง <laughs> มาคิงปลาคอ
เกิดเจ้าจะอยู่ใช้เกิดอยู่อะไรนี่นะ
อ่าแซ่บบ่แซ่บบ่
แกะ
เพิ่นคบลุงจิตโอ้ยรถลุงจิตได้นี่เพิ่นว่า
อืม จื้อได้บ่เจ้าไปคบลุงจิตอยู่ไสลูก
มันมากระดูมาเลย
หมู่เนี่ยพ่อก็ไปตู้ยังบ่ได้เห็นว่า
อืม
โอ้ยรถลุงจิตได้นี่
บ่เจ้าไปคบลุงจิตอยู่ไสมาเว้าสู่แม่ฟังอยู่
เด็กลุงจิตอยู่ทาง
อยู่ทางบ่อยู่หม้องใดลูก
ดูดูว่องดูว่อง
ตะกี้ว่าสิจอดไว้หน้าแต่ดองทางหมอจิตเดี๋ยวพ่อมาได้อยู่คนยังบ่ได้เที่ยวหลายเดี๋ยวเลยมาเลย
โอ้
เฮ้ยเนี่ย
อืม มันกันยังแน่นอยู่
ไผลูก
เฮ้ย
เฮ็ดอันใด
เฮ้ยไอ้เนี่ย
เฮ็ดเสานะลูก
อืม
เอาก็สร้างแล้วลูกสร้างตู้ยาวหั่นเด
มันนี่มันนี่เพิ่นสิได้มาบ่มัน
้ ไอ้สร้างแม่นได้เนาะตู้ได้เนาะลุงบ่
ลุง
ลุงเนาะ
อืม
สร้างลุงยาวหั่นเด้ลูก
อ้าวนี่ได้เอิบอ่ะ
เออเอิบเอิบเจ้าในลูกเกิบเจ้าหั่นเด้เห็นบ่
อันนี้เกิบจบน้อยเจ้าลูก ขนาดเกิบจบน้อยนะ
ใจเกิบเจ้ามันจังบ่ใหญ่ เพิ่นย้านตีนน้อยเพิ่น
อืม
ไง
เปื้อน มานี่มานี่อยู่แม่ถามม่วนบ่ไปนานะ
เหมือน
ไปอยู่นาได้ม่วนบ่ คืออยากมาไวแท้ซะ
สิฮอดพ่อกับแม่บ่อยากมาไวนะ
ชัว
ฮะ
สองมื้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปอยู่นา
แม่นบ่
สองคืนติ
แม่นบ่ตู้บ่น่ะ
สองคืนสองมื้อเนาะ
สิฮอดพ่อกับแม่บ่ลูกเจ้ายังอยากมานะ
มือสามบ่ค่ำ
มายังเหลือแต่ใส่บ่ฮ้อนก้นเห็นยัง ส่งก็คือนงคนละอันแท้โด
บ่ เอ้าเพิ่นอยากใส่ชุดมาแล้วเสือบ่ได้ซัก เอาไปว่านี่แม่ตู้บัดเพิ่นพูดอยู่เทียง
จงบ่มีนี่น่ะ
เอ้าจะไปเปิดก็ลูกจังหน่อยเห็นเต็บไปหน้าน่ะดินกับไผน่ะดกหึ
ดูนะ
กิน บ่มีบ่มี
บ่มีโมเด่นบ่
ว่านนี่จะเด่นกับไผจ้ะ
บ่มีหมูดิ
วานนี้เด่นกับไผสรุปวาน
ว่านนี่เด่นกับไผ
ดินกับเบบา
ดินกับแพรว่า มีไผน้ำแน่วานนี่ดินนำนะ
เนี่ยดุนบ่ม
มีอ้ายอรุณพร้อม
มีโดดบ่
อุ้ย
ไผตด
ใครตด
นุ่นนุ่น
โอ้ยบ่ไหวแนวนี้
ต้นน้ำป่านี่
มา
เฮ้ยต้นน้ำป่า
<laughs> ต้นน้ำปากเด้
รถดีแด่
ว่าสิให้เพิ่นมากับพ่อตู้สองคนบ่ยอมใส่ตู้แต้นเมื่อน้ำอยู่เฮือนน้ำกัน โอ้ยว่าให้ตู้แต้นเมื่อน้ำมาอยู่เฮือนน้ำกันตู้แต้นนี่เพิ่นว่า
<laughs>
อ้วนอยู่หน้าผู้เดียวเพิ่นว่าโอ้ว่า ให้เพิ่นมากับพ่อ เมื่อกับประตูไปซะว่า ที่ว่าประตูว่าสิมาส่งฮอดหน้ายาเพิ่นหั่นแต่ย่างมาได้ลุงจิตว่าทางง่ายอยู่
อืมพอเมื่อได้ติ
ลุงจิตไปทางลุงจิตกับไปหน้าบ่
ทางมาทางมัน
ไปส่งแนวกิน
โอ้เอาแนวกินไปส่งให้
ไปครัวพุ่นแล้ว ให้พ่อให้แม่
ทางอัน
เอ๊ะเจอเป็ดเจอเป็ด
ปู่กับย่า
กินยังไงนะ
เฮ็ดเกือบเป็ดบ่
กินยังลูกนะ ฮะ ใจมันบอกกินได้กินได้
ใจขนม
<laughs> เปลือกมันได้จ้ะ
ไปอันนั้น
เปลือกมันกินเบิดแล้ว
อืม
เกลือนุ่นกินหมดเลยื
อ ม
อันนู้นบ่แพงพอบ่
เอ๊ะ
แพงหอมแก้มนะไหมแพงอ่ะ
ไหน ไหนไหน
ว่า
เอ้อข้างนี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้มาดิ
ข้างนี้ด้วยค่ะ
อันนี้อันนี้
เออจะดังตุ้ดๆเลย
ว่านี่สิได้เปิดเพลงกับไปว่าว่านี่แหละ
โอ้ยนะ โอ้ยอยากว่าหรอก
ไปว่าสิเพลงนุ่นเหรอเพลง
กลับมาบุรุษบุรีเห็นได้ดีแหละ
แม่นโดนๆ ลนๆจังหอมเทื่อนึงพี่น้องไอ้เพิ่นนะ
เพิ่นบ่เห็นสองมือเด้เด้
บ่เห็นสองมื้อก็ได้หอม มาแล้วเพิ่นไปท่วงอันเสาอันนั้นพี่น้องเอ้ยไผมาเฮ็ดนี่เพิ่นว่า
เออเพิ่นบ่เห็นเด้เนาะเพิ่นเห็นได้บัดนี้เนาะเพิ่นกำลังเห็นแล้ว
เพิ่นจะได้เห็น <laughs> อย่าไปลิ้นลูกดาวตากผ้านะมันพาพระราชได้ฮะมันมีล้ออยู่ลุ่มนะ
พุ่นน่ะน้อง น้องก็
ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยฝนตกมาแล้วก็ทางเปื้อนพู้นเนาะ แต่ว่าพระราชลูกลงมาแม่เกือบใหญ่ซ้ำนะพระราชตุยลงหันนะฮะ
พอหัว
แต่ละอานนท์ เอ้ยดิ้งดีว่าอย่างให้นุ่นไปดิ่นน้ำบ่ะ
ไปย่างลูกให้เกือบจะไหนให้
อ่
เออ
เกือบก่อนลูก
า
หากมาแต่หน้าไปสองมื้อ
ให้เกือบ
ใส่เกือบก้นลูกยันเปื้อน โอ้ย
เกือบได้น่ะเกือบ
มา มาบ้านกับเอ้ยดิ้งดีกับกินฮอดนุ่นคือกันได้ลูก อืม เออเอ้ยดิ้งดีเอิ้นน่ะเอ้ยดิ้งดีเอิ้นไปเล่นน้ำ
งอกให้ให้เอิ้นนั่นน้องประดิษฐ์น้ำมันก็ได้อ่าใส่เกิบก่อนลูก
<laughs>
ให้เกือบก่อนลูกให้เกือบก่อน
ใส่เกิบแล้วไปถอดไว้หน้าบ้านน่ะเด้อ
ใส่เกือบโบกก่อน <laughs>
อ้าว
เอา
ไป
มามาบ้านก็มีโมเดลเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่เกิบก่อนลูก
ไปชมคนเนี่ย อย่าไปเหยียบไปต้มหน้าไปต้มแล้ว
ย่างโค้งลูกย่างโค้งเอา อ่าย่างโค้งไปไปบ้านนี้แล่นไปบ่มีรถเลย เออเพิ่นข้ามไปเด่นน้ำเอ้ยติ้งดีพี่น้องเอ้ยไปฮอดเฮือนน่ะถอดเกิบเด้อเด้อ
เออถอดไว้อันหน้าลูกล่ะ
<laughs> ถอดไว้แล้วเออ
เออ ไปที่นี่กับก้อยว่า
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปดิ่นน้ำเอ้ยติ้งดีแล้วเนาะข้ามไปดิ่นอยู่ภาคทางผู้พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ทางสร้างเพิ่น มาแกะไม้ออกพี่น้องเอ้ยเนาะแกะไม้ออกแล้วก็ไป เพิ่นก็ไปเบิ่งงานเพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนยังรินอยู่เนาะ เพิ่นมาแกะบล็อกไม้ออก เออแข็งโตคักบันยังพี่น้องเอ้ย ลุยฟ้าลุยฝนเลย เพิ่นมาถ้าว่า ฝนบ่ตกก็สิได้มาแต่งเสาเนาะพี่น้องแต่งให้มันเพียงกันกับอันนี้ อืมฝนตกน้ำจนอั้งพี่น้องเอ้ยมันต่ำแฮงเนาะ แม่ตู้ก็มาอยู่เฮือนได้บ่บัดนี้มาอยู่นำหลานบ่
อยู่เพื่อนนะเพิ่นหมายไปแล้วไปเพิ่นก็ไปน้ำคือเก่าแล้ว
<laughs>
เพิ่นให้บ้านนะเพิ่น
ไปบ่เห็นก็สิให้อีกแล้วเนาะ
เอออยู่ถ้าเพิ่นใบเพิ่นเด้อ
ถ้าเพิ่นบ่ายอยากให้อยู่นำเพิ่นได้บ่
เอาว่าว่าบ่อื่นสิลอยมาซะเมื่อว่าตัวแดงว่านี่เฮ้ยนุ่นก็จักอยู่เพิ่นว่าพอแห้งแล้วว่ะ
<laughs>
บ่อื่นสิลาย่างลอยมาโทรให้ให้แม่อัน ให้น้อยโทรหาพ่อว่าตัวสิลอยมายองไอ้บ่อื่นก็เฮ้ยนุ่นได้ยินเพลงนุ่นจักพอแห้งเนาะ มันเด็กฉลาดกว่าผู้ใหญ่อีกอะดิวะ
เลย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ผู้บ้านบ่
ผู้ว่าเป็นทางไกล
เพิ่นพากันขี่เต็มรถไถลงไปใต้ผู้พี่น้องเอ้ย อ่าทางเฮาก็เป็นหนองเลยพี่น้องเอ้ยโดย
จะบ่แม่นยามได้
ยามแดงเอาดินมาใส่มือบองแรกนี่เพิ่นผู้ว่านเพิ่นเอาดินมาใส่คือหลายเติบคือโกนนี่คือเก่าเนาะ
โอนแล้วทางนั้นน้ำทางนั้นทางมาได้ทางนั้นมันโนนเหรอ
อืม ทางนั้นโน่นน่ะมันมากิ้วอยู่พี่เนาะ
อืมมันแบบทางนี้มันแบบ มาแผนเนาะ
ฝนห้วยแล้วบ่เซนสิไปอยู่บ่มื้อนี้
ก็เตรียมตัวแล้วบัดนี้นะ
เตรียมตัวแล้วบ่วันนี้
โอ้ย
มีแฮงแล้วมื้อนี้เนาะ
อ่า
มีแฮงแล้วมื้อนี้วะ
มีแฮงแล้ว <laughs> ลูกชายมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ลูกชายมาแล้วพี่น้องเอ้ยได้หอมแก้มผู้ว่าเอ้ยข่อยแล้วเพิ่นบ่ใกล้เลย เพิ่นบ่ใกล้ข่อยเลยเพิ่นใกล้แต่พ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สิไปแล้วบัดพวกเพิ่นห้วยจักหน่อยสิตกอีกได้ฝนกันเนาะ
ตกเลย
เดี๋ยวฝนตกอีก
มันสิมี
นี่ชี้เลยเลย
เปอร์เซ็นต์ผลมันสิตกอีกบ่
แม่น แต่ช่วงนี้เพิ่นห้วยตัวนี้แต่ว่ายังสิตกอีกอยู่เด้นี่นะ
อ้าวไปบ่เปียกบ่ใช่บ่ใช่
อ่า ไปพุ่มบ่ตกอยู่เด้เนาะ
ถืออัน หยังมีบ่เสื้อกันฝนมีอยู่บ่
มีอยู่คือสิให้ฝนไปนำแล้วก็ถ้าว่ามันตกก็ ชนแถวโดดทางนั่นแหละ
ชนบ้านคนแน่เป็น
ได้แบกเข้าทางได้เนาะ
แม่น
ลำบงลำบากพี่น้องเอ้ยทางไปก็ได้ เฮ้อแต่ทางก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
ตกแฮงอีกเด้เมื่อคืนนี่ เที่ยงคืน
อ้าวเบิดคืนเลยเนาะ
โอ้โอกลงเลยเมื่อคืนนี่เนาะ
ผมมาแต่งานวันเกิดท่านบ่าวทองมีเพิ่นก็ แฮงๆนั่นแหละ
บ่ฮู้เมื่อฮอดเจ้ามา
<laughs> เที่ยงคืนพี่น้องเอ้ย
เออ
วันเกิดวันที่
เลย มันเกิดอัน พอน้องน้ำพิงพี่น้องเอ้ย โดยทางประตูมาแต่ซื้อกาแฟพี่น้องเอ้ย กาแฟอยู่หน้าเบิดแล้วบ่
นั่งเนาะสื่ออยู่นั่น
พอดีได้เอามาแบ่งกัน เอาซื้อซอไปใส่ยังนะตุ
โอ้ยว่าสิเอาไปยันว่า พวกขึ้นดิ
พวกขึ้นเที่ยง
แม่น
อ้าว
เออโดดว่าเทียงยังดีงามแต่ภายนอกทางในโดดพวกโอบตาจนจะคุ
มันไปขึ้นแจได้คือบ่เห็น
มันเข้าแบบเสาโกนได้เสาเทียงมันโกนมันเข้าทั้งใจกลางโดด
อ
บ่แม่
มันโผล่อือกอยู่บ่าคางคุณบาดเนี่ย
ม
ป้าบ้ามันบ่แม่นมันกวนมันแตกมันแตกแล้วมันขึ้นตามห้องมันแตก
เออเดี๋ยวบทมือนั่น้น่ะมีสออยู่สองอันโดดทนเพราะว่า
โอ
ฉีดไปบาดเนี่ยเออห้วยในน้อยหนึงจังว่าอยากเอาไปซ้ำอีกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวพ่นน่ะก็สีดใส่หูมันน่ะบ่
เออพ่นแล้วก็ใส่น้ำเขาฉีดเข้าไปตามหูหลืบหลีบมันนั่นแหละ
อืมอันนี้นั่น
เออ
ยานี่มันได้แต่ไล่มันชื่อนะยานี่พี่น้อง
บ่มันก็ตายเยอะเนาะ เอาฉีดให้มันถึกมันเปียกมันหยัง
ตายคือกันแต่มันถือ
อืม
แล้วมันออกมาพ่อมันต่ำกินมันก็ลงอยู่
ตายคือกันแล้ว
โดยน้ำร้อนๆน่ะบ่พุ่นน่ะอยู่ในพู้
ตายคือกัน อืม
อันทางหลานน้อยก็ไปเด่นพุ่นแหล้วพี่
ตัวได้ตัวนึง
เนาะแนวนะ
น้องเอ้ยภาคทางเลยเนาะโดย
ที่แต่บ่มาซื่อแล้ว
อะ
ไปไปนะ
ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วไปดินภาคทางแล้ว
เออไปดินน้ำเอ้ยดี
โดย
โอ้กินข้าวเป็นปั่นมากไง
เอาสาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทั้งเฮาก็สิขอจบคลิปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยโดยขอกล่าวคำว่าสบายดี